ไหนตีสองปะ
ก็คือเขาอยู่ตลอดอะ
เออเขาอยู่ตลอดกูดูจากทรงแล้วเขาไม่น่าจะได้หลับได้นอนอ่ะ
คือ ดูจากตรงแล้วเขาอยู่ตลอดนะเขาไม่แต่เขายังไม่ได้เมน
Ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
ไม่เห็นเรายุ่งๆเกมเริ่มแล้วทุกคน
Prepare to engage.
สู้ๆครับ เมื่อกี้แอบเห็นบัตเตอร์ไฟไม่ เขียวด้วย
Mercy's for the weak.
น้องครับ น้องครับอะไรอ่ะ บินหกให้ดูหน่อย
มันมีแค่ห้าครับพี่ชาย
พี่ไม่มีแค่ห้าพี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Fear the Reaper.
ต้นเขาบอกให้บินหกให้ดูหน่อย พี่เสือ
ขอให้บินไม่ขึ้นนะท่าน
เรา ตายแน่ประเด็นจิโน่โลตันอ๋อเฮ้ยสู้ๆนายสู้ได้เรารู้นายเก่ง
All kneel before my sight.
สู้ๆ สู้ๆเรารู้ว่านายสู้ได้
สี
ไม่เขียวคือภาพลวงตาเฮ้ยไม่จริงหรอกสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Death beckons.
ก็มันดีผมดูนอกเพราะว่า
First blood!
นี่อ่ะบอกแล้วของจริงวาเลนติโนตัวเนี้ย
เอ๊ะบินของตัวนี้
ของจริงจัดเลย
อันติยังไม่มีเลยครับใจเย็นครับ
ผมได้เลยเอาดิ บ่อยๆ ลงเกตเราแอบที่ม่วง
An enemy has been defeated.
เราเกตดูม่วง
ฮะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
นอนนี่
ดูมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยอันติผมใกล้มาแล้ว
เฮ้ยติ๊กซี่เจ็บติ๊กซี่เจ็บแต่ไอเขียดจะตาย เฮ้ยยังไม่ตายเขียดยังไม่ตาย มีคลิปกลางก่อน
Vengeance comes for you.
ฟอเรนฟอเรนฟอเรน
ผม
บัตเตอร์ไฟผมกำลังไปนะ
สู้โฟเรนไม่ได้
เอาเล่าลงไม่นะไม่ลงไม่ลงไม่ลงไม่เคลียร์คลิปกลางอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ช่วยแล้ว
เกตม่วง
ฆ่ามัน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 
24 เกต 24 คน
Ultimate is not ready.
Fear the Reaper.
Retreat!
สู้
ถอยครับพี่ถอยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำไมมันเห่าจังวะเฮ้ย เฮ้ย
เอ้าจัง
มีหน้าไม่อยู่เฉยๆหรอก
กูไม่มีลมทำงานเลย
An enemy has been defeated.
สวยครับสวยครับ
Ultimate is not ready.
เฮ้ยช่วยไฮยาเตะตัวน้อยๆหน่อย
Double kill.
อุ้ยโอ้โหหายสอง
An ally has been defeated.
เนี่ย ไม่มีอะไรเล่นแล้วน่ะอุ้ยเข้าตา
All kneel before Enemy double kill.
อีก อย่าง
พี่ทำให้ผมดูแย่
อย่าง ที่เราแอบเข้าตาดีเนี่ย
เออมาตามแม่
Your tower has been destroyed.
อายาเตะทำให้ผมดูแย่
เฮ้ยขอโทษครับ
เฮ้ยตาย
An enemy has been defeated.
อ้าวตาย
ทำไมเป็นเขียวเพราะ ทำไมเป็น
ไม่ถ่ายเลย
An ally has been defeated.
เขียว ภาพลวงตา หลอนครับพี่เว้ย
อืมครับ
มันคือภาพลวงตาครับ
เห็นไหมครับผม
Death.
ได้เลย
ไม่กลับหรอก
ไม่ไม่ไม่ มีคนดูอย่าเพิ่งหายไปได้ไหมอ่ะอยู่เป็นเพื่อนผมก่อน stream ผมหลุด
พี่
เออกูจะเล่นบินหกยังไงวะเนี่ย
มันเป็นไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้จะแตกใต้นี้ก็มีแค่
Shut down.
หัวก็มีแค่ห้า จะแตก
พี่ซาต้าบิน 10
ปีก็มีแค่ห้าพี่เสือบินยังไงให้เป็นหกอ่ะพี่ชาย
อุ้ยซาต้า
Shut down.
บินหกได้ผมแจ้งพี่โปรยนะ
ผมเห็นนะครับพี่ซาต้า
บินผิดคือไม่เอาแล้วเมื่อกี้
ซาต้าบิน10ให้ผมดูหน่อยครับ
กี้พี่ซาต้าเขาไปรับคมหน้า
<coughs> ไม่มีคนอยู่ในพุ่ม
An enemy has been defeated.
อ้าว
คุณคนหัวเราได้
พอเล่นพี่ลอง
ผมยังไม่ทันนะพี่
พอเรียนแลกเรียนกัน
ครับ
ข้างล่าง
โอ้
สวย อุ้ย
เอาไม่ตายจริง
อุ้ย
เฮ้ยกำลังขึ้นนะ
เอาล่อมาเอาล่อมาเอาล่อมา
ผมสู้ไม่ได้
An ally has been defeated.
เอือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้สู้สู้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ครับ ไอพี่เมื่อกี้พี่กดอะไรนะ
โอเคครับเลเนาะเลอุ้มหาย
บิน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ต้องเครียด
เล
ปิดไมค์แล้วนะ
ครับครับ
ใครกินเลอ่ะ
นี่ไง
Oh,
มันก็อยู่เฉยๆไม่เป็นนะ
ready.
เอาไปเอา
Great death. An enemy has been defeated.
เดี๋ยวนี้ถอยก่อนนะครับ
วิแวนแรงเกิน
An ally has been defeated.
โอ้โหโอเลนนิดเดียวเองสู้มันไม่ได้อะนิดเดียวเอง
An ally has been defeated.
ไปไปไปครับเข้าฟ้าไป
เลี้ยงผมหน่อยเลี้ยงผมหน่อย ว่าคนนั้นได้อยู่ เมื่อกี้ไปเล่นใกล้ๆแวนโดนอันตีใส่
Vengeance comes.
Kratos has been defeated.
Ultimate
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว โอ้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  โดนไม่ได้ดู
You have defeated an enemy.
ผมไม่ได้ไปเติมบน
An ally has been defeated.
เล่นไม่ได้
ที่ไหนกูโดนเฟนบล็อกอันเนี้ยไม่ได้โดนเตะกูโดนเฟนบล็อก
Your tower has been destroyed.
เขาบอกไม่ให้กูเตรียมตัว เต็มเลย
Fear the Reaper. An enemy has been defeated.
16นี้
ผมเคลียร์ล่างนะ
You are unworthy.
แวนที่สี่วันวะ
Enemy ultimate.
ครับ
Mercies for the weak. All kneel before my son.
เห็นประชาชนมาแล้ว
Shut down!
ดาว
Your team has destroyed a tower.
ดูครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีคนมาเล่นเยอะ จะตีหลุดไปแล้วรอบนึง ช่วยหน่อยนะ
An enemy has been defeated.
จบนี่ก ดแชร์ให้ผมด้วยนะ ใครยังไม่ได้กด
ดูไม่ได้เพราะว่ากูไม่ได้ปรับโทรศัพท์ กูไม่หัดดู
Your tower has been destroyed.
ไอ้กูเนี่ยโดน
An enemy has been defeated.
ไปกูบอก
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวไปข้างหลังแล้วนะ
An ally has been defeated.
จะเหลี่ยมจะเหลี่ยม
Double kill!
ตอน
Ace!
เดี๋ยวก่อนบอกกูบอกว่า
Mercy's for the weak. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
All kneel before my sight.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Death beckons.
Onslaught.
ขอบคุณคนดูที่กดไลค์ให้ผมนะครับ
Ultimate.
ตาหน้าว่าง3ที่นะครับ คนดูไม่มีแล้ว
Retreat!
หนึ่งในหนึ่ง
กลางเข้ากลางเข้ากลาง
Vengeance comes for you.
Shut down.
โอ้ยแดดมาก
จะดาว
ดาว
Your team has destroyed a tower.
มังกรได้นะครับ
Attack the Abyssal Dragon!
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับ
ฟอเรนล่างฟอเรนล่าง
ขอบคุณคนกี้ไงนะครับที่กด ไลค์ให้ผม ขอบคุณครับ
You are an enemy has been defeated. Double kill. Onslaught.
The great dragon has been summoned!
Rov Mina ไม่มีของมีนะเลย ไม่เชื่อแหละทุกอย่างดีเร็ว
Enemy ultimate.
Retreat!
กูเบรกไม่กันนะ เพื่อน
Your team has destroyed a tower.
กูเบรกเรียนไกลได้นะ
Shut down.
ตัด200
Your team has destroyed a tower.
โอ้มันยังจะสับได้อีกเหรอ
Down.
โอ้อะไรวะเนี่ย เกินไป
Bloodbath.
แต่คำนวณแล้วว่าลำได้เมื่อกี้เนี่ย
โดนปัญญา
อะไรอะกูโดนเฟซบล็อก
ขอโทษขอโทษเมื่อกี้จอดขอโทษ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
An ally has been defeated.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Enemy double kill.
ผมขอโทษด้วยเมื่อกี้ เห่าไปเมื่อกี้เห่าไปนิดนึง <laughs> โทษนะครับ ใจเย็นใจเย็นไหวไหวไหวเอาใหม่เอาใหม่อย่าเครียดอย่าเครียด
ใช่ไหม วันนี้
วันนี้ฝันดี ไอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรื่องบอกฝันดีนี่ต้องให้ยกให้ต้นนะต้นเซียนกว่า อืม
Do you expect me to smile?
วันนี้ครับวันนี้
เห็นไหมบอกแล้วต้นเซียน บอกทุกคืนต้นอ่ะ
เฮ้ยเขารู้หมดแล้ว
<laughs> ดักดักดัก โอ้ยโอ้โหจะดักข้างหน่อย
Mercy's for the weak.
นี่น่าคอได้บอกผมนะ
ไม่น่าต้องเปิดไมค์แล้วแหละ
ยากเขาแล้ว
ไม่น่าต้องเปิดไมค์แล้วแหละจริงๆ
Death beckons.
7 วิ 8 วิมันก็เอ้ยดักตัว
พรุ่งนี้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 
An enemy has been defeated. Dominating.
ไอ้งานกับที่
An ally has been defeated.
แล้วก็
Double kill.
ที่ไม่มี
เหลือตัวเดียวแล้ว
อืมได้เลยแม่ตัวเดียว
Triple kill.
วิตาย
An ally has been defeated.
ป้อมยิงตาย
An enemy has been defeated.
All kneel before my sight.
เออ
Enemy double kill.
เราหา จังหวะดีๆอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
Your team has destroyed a tower.
หนูตังน้อยด้วย8,000เอง
Vengeance comes for you.
อืม ไม่แนะนำแนะนำเขาบอกว่าโดดแล้วไม่ตาย โอ้ฟอร์เรนก็แบกเกินอ่ะ <laughs> นี่ไปตายหน่อยดิเกมไม่ตึง หยอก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  ฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรน
ผมกำลังจะไปตายได้เลยครับพี่
ดักเกิดนะดักเกิดนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ เอาเล่นเอาเล่นเอาเล่น
แล้วใช่มีตัวดักแล้วนะ
เดี๋ยวรอบัตเตอร์ไฟโดนอีกแล้ว
An ally has been defeated.
นี่เป็นอะไรกับบัตเตอร์ไฟพี่วะเฮ้ย
เออโฟเรนจริง
ต้องเอาตั้งหน่อยละ
เฮ้ยมันตีดักแล้วนะ
ฟอร์เรนฟอร์เรนมันเอาดาว ไอ้เหี้ยสับกูโดนอีกแล้ว
อืม
ลง stream แล้วปิดได้ใช่ไหมเพื่อน
An ally has been defeated. Go. Shut down!
อะไร
You have defeated an enemy! Double kill!
This is what I'm here for.
An enemy has been defeated.
ให้สองอันเลย
Triple kill!
โอ้โห
ฮะตัวหน้า triple kill
เมื่อกี้ผมมี flicker ผมจะ <laughs> ขนาดนี้ธรรมดาแล้วเนี่ย
Mercies for the weak.
โอ้ย นิ่มว่ะ ขอได้ปะ
ผมไม่แปลกอยู่ทำไมยิงใครไม่ตาย ขยันออกทอยยิง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
All kneel before my sight.
ตีดาร์กดีกว่าตีดาร์กดีกว่า ตีดาร์กจบดีกว่า อยากรู้จังคนดูในตอนนี้คือใครนะ ยังอยู่อยู่เลยเหลือคนเดียวด้วย เม้นหน่อยได้เปล่าคนดูที่ยังอยู่
We should do this more often.
อยากรู้จัง ว่าคือใคร เล่นบนนะเล่นบนนะ
ให้พี่เอกแอนเลยครับ มีสองคนมาเลยครับ
เนี่ยดักเอาดักเอาดักเอา อย่าคิดว่าจะชนอย่าคิดว่าจะชน
Vengeance comes for you.
โอ้ยคือแรงแท้
For yourself.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Triple kill!
เออว่ะแต่ละคนฟอเรน
Victory!
เพจเราที่โหดๆทั้งนั้นอะ
เออ
เอาจ้ะเอาเรื่องจ้ะ
ไม่ครับพี่
ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันนะครับ
ผมซื้อรหัสมาพี่ผมซื้อรหัสมา
My sight
ให้มาขอด้วย
อ๋อครับผม
หยอกหยอกครับ
เขินเลยแม่ง <laughs> กูไปชวนกับแบง เดี๋ยวลงมาก็